เราจะมีความสุขที่ต้องอยู่กับคนที่ดูถูกเสียดสีเราได้ยังไงกันครับ พระวรสารประจำวันอาทิตย์นี้อาจจะยาวสักหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นการนำเสนอภาคต่อของบทเทศบนภูเขา ซึ่งพระเยซูเจ้าทรงช่วยไขกระจ่างถึงสารพัดกฎเกณฑ์ในพระบัญญัติที่มีมาตั้งแต่สมัยโมเสสแล้วนะครับ โดยพระองค์ตรัสสอนครับว่าสิ่งที่มีบัญญัติในพันธสัญญาเดิมเนี่ยมันก็เป็นความจริงนะ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดครับ พระเยซูเจ้าเสด็จมาเพื่อปรับปรุงให้กฎเกณฑ์เหล่านั้นเนี่ยสมบูรณ์ชัดเจนแล้วก็กระจ่างแจ้งยิ่งขึ้นครับพระองค์ทรงยืนยันถึงความหมายดั้งเดิมนะครับ แต่ก็ทรงเติมเต็มแง่มุมที่แท้จริง ให้เราสามารถปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเจ้าได้อย่างสมบูรณ์ครับ โดยตรัสว่าความชอบธรรมของเราเนี่ยจะต้องดีกว่าความชอบธรรมของบรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสี เราจึงจะสามารถเข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์ได้ครับ เพราะว่าความชอบธรรมของธรรมจารย์และก็ฟาริสีเนี่ยนะครับจะมุ่งไปยึดติดกับพิธีรีตอง พิธีการหรือว่าความถูกต้องเพียงภายนอก อันนี้ทำได้ อันนี้ทำไม่ได้ ต้องทำอย่างนั้น ต้องทำอย่างนี้นะครับ แต่ความชอบธรรมที่พระเยซูเจ้าทรงต้องการจากเราแต่ละคนเนี่ยก็คือทำอะไรก็ตามด้วยความรักและก็ความเมตตาครับ จึงจะสามารถทำให้พระบัญญัติของพระเจ้าเกิดผลในชีวิตของเราได้อย่างแท้จริงครับพูดแบบนี้พี่น้องอาจจะสับสนสงสัยได้นะครับ ว่าถ้าอย่างนี้เราก็ไม่ต้องทำตามกฎเกณฑ์แล้วใช่ไหมคำตอบก็คือไม่ใช่อย่างนั้นครับ การทำตามกฎเกณฑ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่มันเป็นเพียงความดีขั้นพื้นฐานเท่านั้น มันจะดียิ่งกว่าและก็จะดีอย่างแท้จริงครับพี่น้อง ถ้าเราทำสิ่งเหล่านั้นด้วยหัวใจ ด้วยความสมัครใจ และด้วยความเมตตาต่อเพื่อนพี่น้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยความรักในพระเจ้าครับ ยกตัวอย่างนะครับ การไปร่วมพิธีมิสซาวันอาทิตย์เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะเป็นการทำตามพระบัญญัติที่พระเจ้าเองประทานแก่เราตั้งแต่สมัยโมเสสแล้วครับ เราเองก็ท่องจำมาตั้งแต่เด็กหรือตั้งแต่ก่อนรับศีลล้างบาปแล้วว่าพระบัญญัติสิบประการประการที่สามนะครับ ก็คืออย่าลืมฉลองวันพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับ และเราเองก็ถูกสอนด้วยว่าถ้าเราขาดวัดขาดมิสซาวันอาทิตย์เนี่ยถือเป็นบาปนะ แต่ถ้าเราไปวัดไปร่วมมิสซาเพียงเพราะกลัวตายไปแล้วตกนรก หรือกลัวเป็นบาป ต้องเสียเวลามาแก้บาปรับศีลอภัยบาปเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากความชอบธรรมของธรรมจารย์และชาวฟาริสีเลยครับ ที่ทำดีเพียงเพื่อจะได้ชื่อว่าฉันทำแล้วนะ ฉันเป็นคนดีแล้วนะ แต่ดีเพราะอะไร ดีเพราะทำตามกฎเกณฑ์แล้วแค่นั้นเลยครับ หรือว่าทำดีเพียงเพราะว่าเขาบอกให้ทำเพราะพระศาสนจักรบังคับให้ทำแต่ไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นด้วยหัวใจด้วยความสมัครใจของเราเองจะดีกว่าไหมครับพี่น้องถ้าเราตั้งธงใหม่ตั้งหลักใหม่ตั้งใจใหม่ว่าเราจะไปวัดไปร่วมมิสซาแต่ละครั้งเนี่ยเพราะความรักในพระเจ้าเพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงรักเราเสมอและเราเองก็รักพระองค์เช่นกันเราอยากจะไปพบพระองค์ที่วัดอยากจะไปสรรเสริญภาวนาขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเหตุการณ์ดีๆหรือบทเรียนต่างๆที่เราได้รับและขอพระพรจากพระองค์ให้ทรงช่วยเติมพลังรายวันรายสัปดาห์ให้แก่เรารวมถึงผู้ที่เราวอนขอสำหรับเขาด้วยเหมือนกับรถที่ต้องเติมน้ำมันเติมแก๊สหรือว่าเติมพลังงานไฟฟ้านะครับถึงจะสามารถขับเคลื่อนไปได้ชีวิตของเราเองก็เช่นกันครับพี่น้องเราก็ต้องการพลังจากพระเจ้าและพระพรของพระองค์มาเติมเต็มอยู่เสมอเพื่อเราจะสามารถขับเคลื่อนชีวิตต่อไปให้ดียิ่งขึ้นจนถึงเป้าหมายปลายทางอย่างปลอดภัยด้วยเหมือนกันนั่นก็คือการไปถึงพระอาณาจักรสวรรค์บ้านแท้นิรันดรนั่นเองครับ ดังนั้นเมื่อเราภาวนาและไปร่วมมิสซาด้วยความรักในพระเจ้าอย่างแท้จริงจิตวิญญาณของเราก็จะค่อยๆแข็งแกร่งเหนียวแน่นและก็ทนทานพร้อมเสมอที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆในชีวิตต่อไปครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะขอแบ่งปันข้อคิดในวันนี้ก็คือพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้ายังทรงนำเสนอพระบัญญัติอีกสามประการครับนั่นก็คืออย่าฆ่าคนอย่าผิดประเวณีแล้วก็อย่าสาบานด้วยครับ แต่ผมอยากจะหยิบยกเรื่องการฆ่าคนมาขยายความต่ออีกเล็กน้อยนะครับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสครับเคยเทศสอนเรื่องนี้นะครับไว้ว่าพระบัญญัติข้อนี้มันไม่ได้หยุดอยู่แค่การฆ่าคนหรือว่าฆาตกรรมที่ถึงแก่ชีวิตเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมไปถึงการกระทำอะไรก็ตามที่ละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์การทำร้ายร่างกายตัวเองหรือของผู้อื่นการทำแท้งการฆ่าคนการฆ่าตัวตายการทะเลาะโกรธเกลียดกันด่าแช่งกันหรือแม้กระทั่งการทำร้ายผู้อื่นทางจิตใจไม่ว่าจะด้วยการพูดจาทูถูกดูแคลนเสียดสีกระแนะกระแหน่ผู้อื่นด้วยเช่นกันครับ แน่นอนนะครับพี่น้องอาจจะคิดว่าคำพูดดูถูกเหล่านี้มันจะผิดร้ายแรงเท่ากับการฆ่าคนได้ยังไง แต่พระศาสนจักรวางลักษณะบาปไว้ในประเด็นเดียวกันครับพี่น้องเพราะมองว่ามันเป็นการมุ่งร้ายต่อผู้อื่นเช่นกัน และพระเยซูเจ้าเองก็ทรงเชื้อเชิญเรานะครับไม่ให้จัดลำดับความผิดว่าอะไรอยู่สูงกว่ากันร้ายแรงกว่ากันแต่ให้มองว่าความผิดเหล่านี้ต่างก็สร้างความเสียหายเช่นกันครับเพราะว่าคนที่ทำเช่นนี้ต่างก็มีเจตนาทำร้ายผู้อื่นไม่ว่ากายหรือใจครับ พี่น้องที่รักครับลองนึกตามผมมานะครับว่าในหมู่บ้านที่เราอาศัยอยู่เนี่ยหรือว่าในออฟฟิศที่เราทำงานอยู่หรือจะเป็นในพระศาสนจักรในวัดของเราหรือในครอบครัวของเราเองก็ตามเราเคยเจอคนแบบนี้ไหมครับ คนที่คอยพูดจาประชดประชันกระแนะกระแหนด้อยค่าคนอื่นพูดจาทำร้ายจิตใจบั่นทอนกำลังใจคนอื่นและบางทีคนประเภทนี้เป็นคนที่ทำตามกฎแบบเป๊ะๆซะด้วยนะครับแต่ทำเพียงแค่เอาหน้าครับหรือว่าเอาตัวรอดเพียงเพราะหวังผลประโยชน์เฉพาะหน้าเท่านั้นแต่ไม่ได้ทำอะไรให้เป็นประโยชน์เป็นชิ้นเป็นอันต่อสังคมหรือหมู่คณะสักเท่าไหร่ คำถามก็คือไม่ว่าจะเพราะสถานการณ์บังคับหรือเพราะความจำเป็นแค่ไหนก็ตามเราจะอยู่กับคนแบบนี้อย่างมีความสุขโดยไม่หงุดหงิดไม่อารมณ์เสียและไม่จิตตกได้ยังไงกันครับ นักบุญโดโรธิอุสแห่งกาซานะครับอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักในเมืองไทยสักเท่าไหร่แต่ท่านเป็นปิตาจารย์ของพระศาสนจักรที่มีชีวิตอยู่ราวปี ห้าร้อยห้า ถึง ห้าร้อยหกสิบห้า ครับท่านได้เขียนบอกเล่าประสบการณ์ครั้งหนึ่งของท่านที่ท้าทายเราแต่ละคนได้เป็นอย่างดีเลยครับ ในอารามนักพรตแห่งหนึ่งที่ท่านเคยใช้ชีวิตอยู่นะครับมีนักพรตคนหนึ่งครับที่ท่านไม่เคยเห็นว่าจะโกรธหรือว่าโมโหใครเลยทั้งๆที่ก็ถูกข่มเหงถูกผลักไสไล่ส่งต่างๆนานาอยู่ตลอดเวลานะครับ วันหนึ่งท่านก็พาเขาออกไปแล้วก็ชวนคุยว่าบอกหน่อยเถอะคิดอะไรอยู่ในใจกันแน่เพราะไม่ว่าจะถูกทำร้ายหรือปฏิบัติอย่างหยาบคายแค่ไหนก็ตามก็ยังสามารถอดทนอยู่ได้ขนาดนี้ นักพรตคนนั้นตอบท่านนะครับอย่างตรงไปตรงมาเลยว่าสิ่งที่ผมต้องทำก็คือเตรียมตัวให้พร้อมรับกับความอยุติธรรมเหล่านี้และยอมรับมันเหมือนกับที่สุนัขตัวหนึ่งได้ทำครับ เมื่อท่านได้ยินอย่างนี้แล้วนะครับท่านก็ลดสายตาลงครับแล้วก็พูดกับตัวเองว่านักพรตคนนี้ได้พบหนทางแล้วครับ หนทางนั้นก็คือองค์พระเยซูเจ้านั่นเองครับผู้เป็นหนทางความจริงและก็ชีวิตของเราแต่ละคนครับ หลังจากนั้นนะครับท่านนักบุญโดโรธิอุสก็ได้ทำเครื่องหมายสำคัญมหากางเขนแล้วก็เดินจากไปโดยภาวนาต่อพระเจ้าขอทรงคุ้มครองท่านเองแล้วก็นักพรตคนนี้ด้วยครับนักพรตคนนี้เป็นแบบอย่างให้กับเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับพี่น้องเพราะเมื่อเราอดทนแบกรับการดูถูกดูหมิ่นถูกกระแนะกระแหนต่างๆนานาจากใครหน้าไหนก็ตามเราจะมีความสุขเราจะมีความชื่นชมยินดีเพราะเรารู้ตัวเองดีว่าเรากำลังเป็นเหมือนองค์พระเยซูเจ้าแบบอย่างที่ดีที่สุดของเราครับที่ถูกจับผิดถูกสบประมาทถูกทำร้ายทั้งกายและใจและที่สำคัญถูกนำตัวไปตรึงกางเขนจนสิ้นพระชนแต่ที่สุดแล้วครับพี่น้องพระเจ้าทรงประทานพระสิริรุ่งโรจน์แก่พระองค์ให้ทรงกลับคืนพระชนมชีพกู้หน้ากู้ตากู้ศักดิ์ศรีของพระองค์ขึ้นใหม่อีกครั้งครับ เราเองก็เช่นกันนะครับพี่น้องขอให้เราเชื่อมั่นและไว้ใจในพระเจ้าได้เลยครับว่า พระองค์จะทรงประทานความยุติธรรม ความชอบธรรมแก่เรา เพื่อเป็นของขวัญแห่งการดำเนินชีวิตอย่างดี เป็นกำลังใจที่เราทำตามบทบัญญัติทำด้วยความรักที่มีต่อพระองค์และเพื่อนพี่น้อง เพราะสิ่งที่ตาไม่เคยเห็น หูไม่เคยได้ยิน และจิตใจของมนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้สำหรับผู้ที่รักพระองค์ครับ ขอพระพรของพระเจ้าสถิตอยู่กับพี่น้องทุกท่านเสมอครับ อาเมน